น้ำยังไหลไม่หมดเลยท่านผู้ชมนี่โอ้โหผมว่าน่ามันน่าจะฟางนี่ไว้นี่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 โอ้ยตาเลยวันนี้อ่ะเฮ้ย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 ใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหม นั่นไงนั่นไงโอ้โหฝนตกเมื่อคืนค่อนข้างเยอะนะท่านผู้ชมนะฮะจันลูกนี้ลั่นท่านผู้ชมน้ำเกือบท่วมเลยท่านผู้ชมนะฝาแหละเปียกๆนะท่านผู้ชมผมว่านะฝาหน้านะท่านผู้ชมผมว่าน่าจะมีตัวแล้วตรงนี้จุดนี้ตั้งกล้องนะฮะนี่ฮะตั้งกล้องอยู่ด้านบนจะถ่ายหลังนี้หลังนี้ไม่ลั่นผมไปดูนู่นกันเลยท่านผู้ชม มีรอยเหี้ยมีรอยเหี้ย วิ่งแถวนี้ไหมไม่น่ามีนะท่านผู้ชม ลุนลุนลุนครับผมนี่ฮะ น่าจะเป็นปลาหรือเปล่าท่านผู้ชมเนี่ยฮะเอาฮึบอึ๊บ นี่เอาลองวัดใจดูสิเอาครับเป็นไง เป็นไง ไง หึเป็นไง นี่นี่นั่นนี่อย่างนี้มีตัวแล้วท่านผู้ชมเนี่ยฮะเอาละเขย่ามีตัวเขย่าท่านผู้ชมเนี่ยฮะลุ้นกันเลยท่านผู้ชมเนี่ยมันคืออะไรท่านผู้ชมแล้วแต่ดิ้นไม่แรงนะท่านผู้ชมอ่ะดูกันนี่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  ตัวอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉลาด ไอ้หลาดน้อยท่านผู้ชมตัวไม่โตเลยนี่นี่นี่ท่านผู้ชมเนี่ยอ้าวเข้าไปได้ยังไงเนี่ย ฮะจะมาหาตีรังเหรอนี่นี่ท่านผู้ชมเอาไม่ฮะไป ปึ๊บ ไปไปยังไม่ไปอีก ไปแล้วท่านผู้ชม ตัวเล็กท่านผู้ชมนะเล็กก็ปล่อยไปท่านผู้ชมยังมีอีกหลังหนึ่งฝั่งนู้นไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมนะทางเหี้ยเลยท่านผู้ชมไปดูกันดูช่องทางมันท่านผู้ชมเอ้ดูลองต้องลองดูท่านผู้ชมเผื่อจะเป็นปลาก็ได้นะไปดูเลยลองดูท่านผู้ชมเนี่ยฮึบ ฮึบ มา ฮึบอืม เก็บน้ำดีจริงๆเลยท่านผู้ชมเนี่ยเอาลองดู เผื่อจะเป็นปลานะ เฮ้ยท่านผู้ชมเฮ้ย ปลาแฮะไม่ใช่เหี้ยเนี่ยโอ้ยใหญ่ด้วยท่านผู้ชม โอ้ย เอาละเฮ้ยเอาละเฮ้ยเอาละเฮ้ยเอาเอา โอ้โห ไปโทษเหี้ยที่ไหนได้ไม่ใช่เหี้ยท่านผู้ชมโอ้หัวออกมาเบ้อเร่อเลยท่านผู้ชมนะมาลองดู มาท่านผู้ชมลองดูนะฮะดูน้ำยังไหลไม่หมดเลยท่านผู้ชมนี่โอ้โหผมว่าน้ำมันน่าจะฟางนี่ไว้นี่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 โอ้ยตาเลยวันนี้อ่ะเฮ้ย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 ใหญ่ไหมใหญ่ไหมใหญ่ไหม นั่นไงนั่นไงโอ้โห กระสอบมันเลอะเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โหบัลเลอเลยท่านผู้ชมเนี่ยตัวไซส์ครึ่งโลขึ้นครึ่งโล up ไปเลยท่านผู้ชมเนี่ยจะไม่ได้กินซะก่อน <laughs> อันตรายสูงเหลือเกิน นี่ท่านผู้ชมเอาละโอ้โห จังหนับเลยท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โหไปแล้วเข้าไปแล้วเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ใหญ่ๆเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้โห แจ๋วท่านผู้ชมเนี่ยวันนี้ลั่นสองหลังนะครับผมเนี่ยโอ้โหแต่กระตัวอลังการเลยท่านผู้ชมอ่ะสนใจนะครับผมเนี่ยจันดักปลาช่างสายล่านะครับรอบดักปลาตีหลังช่างสายล่าสนใจทักแชทเพจช่างสายล่าได้เลยครับผมสวัสดีครับ